แบบว่าเกิดฮึกเหิมนะครับ
Entertainment news.
เดี๋ยวเมื่อวันนี้ก็ถามหลายๆครั้งบอกว่า เราเนี่ยแก่แล้วไม่รู้จะตายวันไหนอยากจะตายแบบให้มันมีคุณค่าเนี่ยเพื่อนพูดแบบนี้เลยนะ
อืม
แล้วก็โทรไปตามชมรมต่างๆเมื่อวานชมรมโคราชก็โทรมาคุยกับพี่เหมือนกัน ให้ไปติดต่อนู่นไม่ไหมพี่ก็เลยบอกว่าไอ้ทางกองทัพนะเขามีกำลังอยู่แล้วยังไงเราก็เขาไม่เอาเราไปหรอกแต่ว่าเราเป็นกำลังสำรองนะโอเคถ้าถึงขั้นต้องใช้พวกเรานะ่ะ ก็พร้อมที่จะไป นะครับ
อืมอืม
Entertainment news.
ฟังลุงก็แบบว่าก็ฮึกเหิมนะเพราะว่าทหารไทยนะ
ครับ
วันนี้ลุงอยากให้ทำยังไง
ก็อยากให้รบเต็มรูปแบบมันจะได้จบ ปูพรมปึ้มปึ้มปึ้มแล้วก็ส่งกำลังเข้าไปตัดแนว
ผู้ผมยังไงคือลุงยัง
ไอเนินอย่างปราสาทตะควายอย่างเนิน350อย่างเนิน745เนี่ยที่มันอยู่ทุกวันนี้
ครับ ครับ
เราก็ใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดให้หนักแล้วก็ด้านหลังก็คือส่งกำลังเข้าไปตัดแนวด้านหลังหรือไปกี่กิโลก็ช่างไม่ให้มันสามารถส่งกำลังขึ้นมาได้
อืม
ไม่ให้มันส่งกำลังบำรุงไม่ให้มันส่งอาวุธไม่ให้ส่งอาหาร
Entertainment news.
มันก็ทำแบบนี้ทุกสงครามที่พี่รบมาเขาทำแบบนี้ในที่สุดเราก็ชนะ
ครับ พี่ลุงเรียกพี่ผมจะคือตอนนี้ผมสับสนผมไม่รู้จะเรียกลุงหรือพี่ดีผมขอโทษจริง
เอาพี่แล้วกันพี่แกยังหนุ่มอยู่เลยนะอืม
ๆพี่ก็แล้วก็ ผมถามพี่แบบนี้ สมัยนั้นนะเขมรมันชอบปล่อย fake news เหมือนสมัยนี้ไหม
สมัยนั้นไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี fake news การสื่อสารมันยังไม่ค่อยมีเลย สมัยก่อน
คือปัจจุบันนี้มันปล่อย fake news อยู่ตลอดเวลา
Entertainment news.
โซเชียลสมัยก่อนมันไม่มี
เออเออ
ครับ
มันแล้วมันเวลาลุงจับเฉลยได้ลุงทำยังไง
สมัยรุ่นพี่ไม่เคยจับ ส่งกลับไปเกิดใหม่หมดเลย อยากดูภาพไหมพี่มีหมดเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ผมกลัว อ๋อเมื่อก่อนนี่คือไม่จับคือเก็บหมด
เคยจับไปตอนที่อยู่ช่องบกจับมาปุ๊บ ปล่อยไปปุ๊บอ้าวมันเป็นหน่วยรบพิเศษหน่วยเพชรซัปเปอร์ของมันอ่ะมันก็กลับมาดักระเบิดเราอีก
อ่า
พอตอนหลังปะทะกันมันบาดเจ็บเราจับมันได้ไอ้หานี่เอง
Entertainment news.
<laughs> ที่ปล่อยไปก็เลยส่งกลับบ้านเก่าแล้วต่อไปแต่นั้นผู้กองก็สั่งเลยว่า
อ่าอ่า
ไม่ต้องจับให้มันเรื่องมากก็คือส่งกลับบ้านเก่าให้หมด
จัดการไปเลย
จัดการไปเลยมันก็เลยเป็นแบบนั้น เรื่อยมาเลย
แล้วของเราเคยโดนทางมันจับไหมหรือมัน
เวลาปฏิบัติการหลังแนวข้าศึกเข้าไปนู่นนะครับทางผบ.ค่ายเราจะมียาเขาเรียกยาอะไรนะ กินนินยาอะไรนะที่ว่า
ยาควินิน
ยาอะไรที่กินเม็ดเม็ดเดียวเล็กๆเขาให้ไปคนละเม็ดละเม็ดสำหรับปฏิบัติ
มันเป็นยาแก้ไข้โรคไข้ป่า
มันไม่ใช่ยาไข้ป่า
Entertainment news.
ยาอะไร
ไซยาไนด์ใช่ไหม
โอ้เหรอ
ถ้าโดนจับได้จะสั่งเลยบอกว่าไม่ต้องให้มันถ้าเราสู้สุดชีวิตเราโดนจับได้นะไม่ต้องไปสนใจ ก็รีบกินเลยไม่กี่วินาทีเราตาย แต่ถ้าเราไม่กินนะครับมันจะถูกเราจะถูกมันทรมานโอ้ยกว่าเราจะตาย อันนี้คือคำสั่งพวกเราทำแบบนั้นก่อนที่จะออกปฏิบัติหลังแนวข้าศึก ครับ
อืมอืมอืมก็คือเจอก็จัดการทั้งหมดไอ้พวกนี้ใช่ไหม
ตัวเราถ้าเราโดน
ไม่หมายถึงพวกมันอะเราก็จัดการ
Entertainment news.
เราต้อง ก่อนที่เราจะตายเราต้องฆ่ามันให้ตายเยอะที่สุดอันนั้นคือทุกคนจะต้องปฏิญาณตนไว้แบบนี้
อ่า
ไม่อย่าไม่มีความปราณีในสนามรบยังไงมันก็ฆ่าเรา ถ้าเราไม่ฆ่ามันมันก็ฆ่าเรา
อ่าฮะอ่าฮะ โอ้ย
แรงไปไหม
น่าจะเชิญท่านไปบรรยายให้น้องๆเยาวชนวันเด็กนะครับ สร้างแรงบันดาลใจ
ฮะ
ผมเคยบรรยายที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติจัดบอร์ดยุทธการเลย12ยุทธการมีภาพจริงทั้งหมดเลย
ยังเป็นประโยชน์
Entertainment news.
ที่อนุสรณ์สถานแห่งชาตินะ
อืมฮะฮะดีดีครับเป็นแรงบันดาลใจ
ครับ
ครับ
ผมเป็นประธานกลุ่มเผยแพร่วีรกรรมแต่ว่าผมอาสาไปเองนะไม่มีงบประมาณเวลาจะทำบอร์ดทำอะไรขอเงินลูกมาทำบอร์ดไว้นิ้วหน่อยอะไรหน่อย
อ่าอ่า
Entertainment news.
โอเคก็
ครับ